สำหรับสาวกบาร์เซโลนาตอนนี้ขวัญลามาเซียมี ไลน์ แอดแล้วนะครับ เพียงแค่ค้นหาใน ไลน์ พิมพ์ แอท เค ดับเบิลยู เอ เอ็น เอฟ ซี บี แอท ขวัญ เอฟ ซี บี หรือว่าจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้ เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเรียลไทม์และก็ใครที่เป็นคอบอลแฟนพันธุ์แท้นะครับ ผมมีกลุ่ม Exclusive ให้ทีเด็ดฟันธงสกอร์ ฟุตบอลคู่ที่น่าสนใจทุกวันสอบถามทางแอดมินถึงกฎกติกาในการเข้ากลุ่มได้เลย แล้วมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
สวัสดีครับทุกคนใน Channel ขวัญลามาเซียเกาะติดบาร์เซโลนาครับเจอกันวันศุกร์ที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ติดตามข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้ โอ้โห นี่ข่าวเยอะมาก มีบทสัมภาษณ์ของออสการ์มินเกซ่าเป็นคนแรกในทีมบาร์ซ่าที่ออกมาพูดถึงความแตกต่างครับหลังจากที่มีความเปลี่ยนแปลงเรื่องของผู้จัดการทีมจากโรนัลด์คูมันมาเป็นชาบีเอนันเดสก็มีบางช่วงบางตอนครับที่ฟังแล้วเนี่ยก็อาจจะดูเหมือนการโจมตีแต่มันก็คือความรู้สึกของนักเตะจริงๆนะครับที่เขาเห็นถึงความต่างว่าการซ้อมกฎระเบียบต่างๆมันมีความเข้มข้นขึ้นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันวันนี้เป็นบทสัมภาษณ์พิเศษนะครับมีเอ่อเรื่องราวนะเกี่ยวกับการฝึกซ้อมของชาบีเอนันเดสพรุ่งนี้แล้วนะครับในเกมนัดแรกของชาบีกับการประเดิมคุมทีมบาร์ซ่าครับเป็นศึกกาตาลันดาร์บี้จะเจอกับเอสปันยอนก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายเพราะทุกครั้งที่บาร์ซ่าเจอกับเอสปันยอนโอ้โหมีความดุเดือดอยู่เสมอเลยนะครับชาบีเนี่ยนำเอาหนึ่งในเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการวิเคราะห์เกมด้วยซึ่งเป็นสิ่งที่เขาใช้มาตั้งแต่อยู่กับอัลซาร์ดเดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังนะครับแล้วก็มีเรื่องของเฟรงกี้เดยองครับที่หลายคนรู้สึกหวาดหวั่นเพราะว่าเห็นข่าวเห็นอะไรต่างๆเนี่ยเอาไปเล่นเยอะว่าบาร์ซ่าจะทำการขาย เดยองออกจากทีมเดี๋ยวเรามาดูในมุมของชาบีบ้างว่าเขาเอ่อมองเดยองยังไงมีความสำคัญกับทีมมากน้อยเพียงไหนนะครับผมก็มาฝากก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับขวัญลามาเซียด้วยนะครับก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนใครที่รู้สึกปวดหลังปวดเอวปวดเข่าแนะนำยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเหน็บสั่งซื้อได้ในช่องทางออนไลน์บนหน้าจอมียาธาตุจอมทองแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นอาหารไม่ย่อยยาถ่ายหนึ่ง สอง สามขับลมในกระเพาะถ่ายน้ำเหลืองเสียลดไขมันใช้แทนยาลดน้ำหนักแล้วก็กู๊ดบายสิบเก้าสมุนไพรธรรมชาติเสริมภูมิคุ้มกันต้านเชื้อไวรัสมีส่วนผสมของกระชายขาวและถั่งเช่าสั่งซื้อได้ในช่องทางเดียวกันนะครับใครที่สนใจลงสปอนเซอร์ในช่องเพิ่มเติมติดต่อเข้ามาได้นะครับลงคลิปทุกวันนะเจ็ดวันต่อสัปดาห์ก็เข้ามาทางหลังไมค์ครับไม่ว่าจะเป็นใน inbox ของเพจหรือว่าคอมเมนต์เอาไว้ให้ผมติดต่อกลับก็ได้นะครับเรื่องแรกครับที่ขอพูดถึงก่อนคือความซวยครับ ใช้ว่าความซวยของบอร์ดบริหารชุดนี้ครับก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยบาร์ซ่าประกาศข้อตกลงนะครับเป็น partner ร่วมกับทาง Onyx ครับเป็นบริษัทที่ดำเนินการเกี่ยวกับธุรกิจเงินดิจิตอลหลายคนน่าจะรู้จักนะครับสกุลเงินคริปโตอะไรต่างๆแบบนี้คือเข้าไปร่วมใน ใน part ของเกม เอ็น เอฟ ที นะครับก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์ทางดิจิตอลอะไรต่างๆแบบนี้ก็ได้เงินสนับสนุนเนี่ยปีหนึ่งก็ประมาณเก้าล้านยูโร ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยบาร์ซ่าต้องประกาศยุติข้อตกลงกับทาง Onyx นะครับผ่านทางเว็บไซต์ของสโมสรเนื่องจาก ด้วยเหตุผลที่ว่าเจ้าของบริษัท Onyx ซึ่งเป็นชาวอิสราเอลนะมีชื่อว่า โอ้โหผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะโมเชโฮเกกนะครับ เป็นเจ้าของชาวอิสราเอลแล้วก็พรรคพวกอีกเจ็ดคนเนี่ยโดนจับในข้อหาก่ออาชญากรรมด้านคริปโต นะเรื่องของสกุลเงินคริปโตเนี่ยมีการไปฉ้อโกงเขาแล้วก็ถูกกล่าวหาเรื่องของคดีกระทำความผิดทางเพศด้วยนะครับโอ้โห คือ เป็นแบบนี้เนี่ยภาพลักษณ์เสียหายครับบาร์ซ่าบอกโอ้โหกูไม่ไหวแล้วเว้ยกูอยู่ไม่ได้แล้วนะก็เลยต้องประกาศถอนตัวออกไปในที่สุดนะครับบาร์ซ่าก็แถลงบอกว่าในแง่ของข้อมูลที่ได้รับในวันนี้ขัดต่อค่านิยมของสโมสรบาร์เซโลนาเราขอแจ้งการยกเลิกสัญญาเพื่อสร้างและทำการตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล เอ็น เอฟ ที กับทาง Onyx ให้มีผลโดยทันที นี่คือความซวยครับแต่ส่วนหนึ่งก็ต้องโทษเป็นความสับเพร่าของสโมสรด้วยว่าทำไมถึงแบบไม่ เช็คให้ดีก่อนแต่ว่าบางทีก็ พูดยากครับเพราะว่าคนที่มันกระทำความผิดเนี่ยมันก็มักจะปกปิดความผิดของตัวเองถูกไหม ทีม คนรีคูสอะไรแบบเนี้ย เขาก็คงไม่รู้หรอกครับว่าไอ้เจ้าของ Onyx เนี่ยมันมีความผิดแต่ว่าสุดท้ายที่สุดแล้วก็โดนจับไป นะครับนี่คือความซวยสุดซวยครับก็อันนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่านอกเหนือจากเจ้านี้แล้วเนี่ยยังมีอีกหลายเจ้าครับที่พร้อมจะเข้ามา support สโมสรก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนไปเป็นเจ้าอื่นแทนนะครับการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้นักเตะบาร์ซ่าก็เดินทางมาฝึกซ้อมครบทุกคนแล้ว นะครับหลังจากที่จบช่วงพักเบรกทีมชาตินักเตะที่เดินทางไปรับใช้ชาติบ้านเกิดเนี่ยก็มารายงานตัวฝึกซ้อมบรรยากาศเป็นไปด้วยความเข้มข้นครับชาบียังคงติวเข้มนักเตะเหมือนเดิมนะสีหน้าของแต่ละคนเนี่ยมีความยิ้มแย้มแจ่มใสมากยิ่งขึ้นนะครับบรรยากาศมีความอบอุ่น นะมีความกระตือรือร้นมากกว่าในยุคของโรนัลด์คูมัน อันนี้ผมไม่ได้ใส่ความแต่ผมเป็นคนที่ดูการซ้อมของนักเตะแทบจะครบทุก section นะครับดังนั้นสิ่งที่ผมสังเกตเห็น นั่นก็คือเรื่องของสภาพจิตใจหลายๆคนเนี่ยดูดีขึ้นตัวของชาบีก็ลงไปฝึกซ้อมกับนักเตะด้วยตัวเองนะครับมันก็เลยเกิดเป็นบรรยากาศใหม่ๆนะเกิดเป็นความแตกต่างที่มันสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่ผลงานในสนามมันจะดีหรือเปล่าอันนี้มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเราก็ยังไม่สามารถตอบได้แต่เชื่อได้อย่างหนึ่งคือนักเตะแต่ละคนเนี่ย ทุ่มเท เพื่อโค้ชทุ่มเทเพื่อชาบีเพื่อบาร์ซ่าอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนนี่ครับคือแก๊งฮอลแลนด์นะก็ถ่ายรูปร่วมกัน นะครับเนี่ยครับดูสีหน้าดูบรรยากาศต่างๆนะลองเข้ามาเปิดภาพ เพิ่มเติมได้ในเว็บไซต์ของสโมสรยูซุฟเดเมียก็ไป กับทีมชาติออสเตรียด้วยแต่ว่าไปเล่นให้กับทีมสำรองนะครับ ไม่ได้เล่นให้กับทีมชุดใหญ่ นะผู้เล่นดาวรุ่งหลายๆคนเนี่ยก็ถูกเรียกตัวขึ้นมาฟิลิเป้คูตินโญ่ตัดผมใหม่นะเรียบร้อยเชียวก็ชาบีพร้อมจะให้โอกาส อยู่แล้ว ทีนี้ พูดถึงเรื่องของการฝึกซ้อมครับอย่างที่ผมเกริ่นเอาไว้ชาบีเนี่ยจะนำเทคโนโลยีเป็น เอ ไอ Software ครับให้คิดภาพตามเหมือนกับเราเล่นเกม Football Manager แต่นี่คือ Football Manager ในชีวิตจริงครับ เอ ไอ Software ที่ชาบีจะนำมาใช้กับบาร์ซ่าถือว่าเป็นสิ่งใหม่เลยนะครับสโมสรแห่งนี้ไม่เคยใช้ระบบปฏิบัติการแบบนี้มาก่อนเพื่อสำหรับการช่วยวิเคราะห์และปรับปรุงแท็กติกของสโมสรนะมีชื่อว่า ก๊อกเนียครับ นะเป็นซอฟต์แวร์ที่ผลิตออกมาสำหรับการวิเคราะห์สิ่งต่างๆทั้งรายบุคคลของตัวนักเตะภายในทีมแล้วก็วิเคราะห์ภาพรวมนะของแท็กติกทีมรวมไปถึงวิเคราะห์ฝั่งตรงข้ามด้วย ชาบีจะนำเทคโนโลยีนี้มาใช้นะครับเป็นสิ่งที่เขาใช้ตอนสมัยอยู่กับอัลซาร์ ไอตัวเนี้ยไอ้ก๊อกเนียเนี่ยมันจะช่วยจับตรวจจับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสนามจากมุมมองทางแท็กติกมีการตรวจจับความไม่สมดุลการ overload ของแผนการเล่นพื้นที่ว่างต่างๆในสนามเพื่อให้โค้ชสามารถเล็งเห็นว่าคุณจะปรับหรือแก้ไขตรงจุดไหน ส่วนที่ดีที่สุดนั่นคือการวิเคราะห์การแข่งขันแบบเรียลไทม์ช่วยให้โค้ชใช้จุดอ่อนของฝั่งตรงข้ามและปรับปรุงจุดอ่อนของทีมตัวเองได้นี่คือคำแนะนำที่คุณจะได้รับจากเจ้า เอ ไอ Software ตัวนี้ นอกเหนือจากนั้นครับไอ ซอฟต์แวร์ Cognia เนี่ยยังช่วยในการวิเคราะห์หลังเกมด้วยนะทำให้เห็นข้อมูลของผู้เล่นแต่ละคนว่าเกมนี้ขาดตกบกพร่องในเรื่องไหนไปบ้าง สื่อมุนโดเดปอร์ติโบครับบอกว่าชาบีเนี่ย ประทับใจนะแล้วก็เป็นเหมือนกับแฟนตัวยงของไอ้เจ้าเทคโนโลยีตัวนี้เลยสมัยอยู่กับอัลซาร์แล้วก็เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ด้วยนะครับชาบีเคยบอกว่าในฐานะของโค้ชซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ยให้ข้อมูลที่สำคัญกับผมแล้วก็ทีมงานซึ่งช่วยให้ผมเนี่ยตัดสินใจได้ดีที่สุดจากการนั่งดูอยู่ที่ซุ้มมานั่งสำรอง มีหนึ่งสโมสรในลาลิก้าสเปนครับที่ใช้ซอฟต์แวร์ตัวนี้อยู่เหมือนกันครับนั่นก็คืออูไนเอเมรี่ของบียาเรอัลครับฤดูกาลที่แล้วบียาเรอัลนะเอ่อได้แชมป์ ยูโรปาลีก นะครับเอเมรี่ก็เคยพูดถึงเจ้าซอฟต์แวร์ Cognia เหมือนกันเขาบอกว่าระบบกลยุทธ์ของซอฟต์แวร์ตัวนี้ ด้วยความที่มันเป็นอัตโนมัตินะซอฟต์แวร์เนี่ยมันสามารถแสดงให้เห็นถึงกุญแจสำคัญภายในเกมได้มันช่วยให้เราเนี่ยเห็นถึงความผิดพลาดบกพร่องที่เกิดขึ้น ช่วยให้การแก้เกมเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นะครับนี่คือสิ่งที่ชาบีจะนำมาใช้ด้วยก็เราอาจจะได้เห็นชาบีมองตัวแท็บเล็ตหรือว่าดูจอคอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้อยู่ข้างสนามก็เป็นไปได้นะครับให้รู้เอาไว้ว่าเขาไม่ได้เล่นเกมนะแต่เขาดูเจ้าตัว เอ ไอ ซอฟต์แวร์อันนี้อยู่ เขาบอกว่าหรือบางทีฟุตบอลเมเนเจอร์จะเกิดขึ้นในชีวิตจริงแล้วแต่ผมว่ามันก็มีประโยชน์นะเพราะว่าผมเนี่ยเล่นฟุตบอลเมเนเจอร์มาก่อน แล้วมันให้ความรู้กับผมเยอะมากอย่างน้อยผมรู้ว่านักเตะคนนี้ มีจุดเด่นด้านไหนนักเตะคนนี้มีจุดอ่อนอะไรมันช่วยวิเคราะห์แทนเราได้ครับซึ่ง เอามาใช้ครอบคลุมกับความรู้ที่ชาบีมีอยู่แล้วตั้งแต่สมัยการเป็นนักเตะเนี่ยผมว่าบางทีมันอาจจะออกมา work ก็ได้ก็เดี๋ยวรอติดตามดูนะครับ ส่วนเฟรงกี้เดยองอ่ะมาย้ำกันอีกรอบหนึ่ง นะเป็นข้อมูลที่เปิดเผยโดยเคราดโรเมโลครับนักข่าวของ อาร์ เอ ซี วัน เขาบอกว่าชาบีเนี่ยเชื่อว่าแฟรงกี้เดยองจะต้องเติบโต และดำเนินการระหว่างเนี้ยไปจนถึงสิ้นสุดฤดูกาลต้องอยู่กับทีมต่อไปเป็นนักเตะที่มีความสำคัญกับเรื่องของแท็กติก อาจจะมีความกังวลอยู่บ้างเกี่ยวกับประสิทธิภาพและก็ฟอร์มการเล่นของเดยองในช่วงที่ผ่านมาแต่ความตั้งใจของชาบีนั่นก็คือการทำให้เดยองเนี่ยเติบโตขึ้น นะครับแล้วก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวเขาและพอหลังจากจบฤดูกาลเนี่ยจะมีการประเมินสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งว่าจะสามารถปรับปรุงให้เดยองเนี่ยเป็นนักเตะที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมได้อย่างไรบ้าง นี่คือสิ่งที่โรเมโรเปิดเผยออกมาดังนั้นข่าวที่บอกว่าบาร์ซ่าจะทำการขายจะทำการปล่อยตัวนักเตะมันยังไม่เกิดขึ้นแน่นอนครับเพราะว่าชาบียังต้องการที่จะใช้งานเดยอง ดูจากภาพการฝึกซ้อมนะมีการไปทักทายสนิทสนมพูดคุยกันนี่คือสิ่งที่ผมเคยพูดเอาไว้แล้วว่าบาร์ซ่าให้อำนาจชาบีในการตัดสินใจและถ้าเกิดชาบีบอกว่าไม่ขาย สโมสรก็จะทำตามความต้องการของชาบี นะครับก็ขอให้เบาใจได้เกี่ยวกับข่าวนี้ นะส่วนอุสมานเดมเบเล่ครับก็กลับมาลงทำการฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ตามปกติแล้วแต่ดูเหมือนว่าเกมกับเอสปันยอนในวันพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะยังไม่มีชื่อนะครับเพราะว่า ประเมินความสำคัญของเกมแล้วนัดเจอกับเบนฟิก้าเนี่ย สำคัญมากกว่า เนื่องจากเป็นนัดตัดสินก็ว่าได้ว่าบาร์ซ่าเนี่ยจะผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ได้หรือไม่ดังนั้น ทีมงานแล้วก็ชาบีเนี่ยจะไม่ทำความจะไม่เสี่ยงส่งนักเตะลงเล่น เร็วจนเกินไปเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบาดเจ็บซ้ำอีกนะครับก็เก็บเอาไว้ใช้งานในเกมที่มันสำคัญสำคัญดีกว่าอาจจะรวมไปถึงเปรดี้อีกคนหนึ่งนะครับว่าในเกมกับเอสมันยอนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้กลับมานะแต่ว่านัดเจอเบนฟิก้าขุมกำลังของบาร์ซ่าเนี่ยก็ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วครับขาดแค่ มาร์ตินเบรดเวท คนเดียว นะครับก็เดี๋ยวรอดูกันนะ ส่วนคนที่ถามเรื่องของการต่อสัญญาฉบับใหม่กับเดมเบเล่ครับฟาบริซิโอโรมาโน สายข่าวชาวอิตาเลียนก็รายงานนะครับว่าบาร์ซ่าเนี่ยกำลังดำเนินการเพื่อต่อสัญญากับนักเตะสามคน เดมเบเล่กาบีแล้วก็อาราโคนะการพูดคุยเนี่ยดำเนินไปได้ด้วยดีครับโจน ลาปอต้ายืนยันเองว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้สโมสรจะมีการประกาศข้อตกลงต่อสัญญากับนักเตะโดยเฉพาะในกรณีของกาบีครับ เมื่อวานนี้มีการรายงานจากสื่อบอกว่าเชลซีพร้อมจะจ่ายค่าฉีกสัญญากาบีในจำนวน สี่สิบสอง ล้านปอนด์หรือ ห้าสิบ ล้านยูโรครับตอนนี้ค่าฉีกสัญญาของกาบีถูกมากนะบาร์ซ่าตั้งเอาไว้เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะมีสโมสรไหนเข้ามาสนใจ แต่พอนักเตะเนี่ยโหยฟอร์มก้าวกระโดดกับติดทีมชาติสเปนไปลงเล่นในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะกับหลุยส์เอลิเก้แล้วแถมยังทำผลงานได้ดีกับบาร์ซ่าก็เริ่มเห็นแววทำให้ทีมต่างๆเนี่ยมันเริ่มมาจับตามองมากขึ้น เขาบอกหนึ่งในนั้นเนี่ยคือเชลซีนะที่เดี๋ยวจะจ่ายค่าฉีกสัญญาเลยเพื่อดึงไปร่วมทีมแต่ แหล่งข่าวของข่าวเนี่ยครับมันมีสองสื่อที่เล่นครับหนึ่ง คือเดอะซันของอังกฤษ และเดอะซันไปอ้างอิงมาจากสื่อที่มีชื่อว่าเอลนาซิองนาวใครติดตามข่าว นะของฟุตบอล ทั้งในช่องผมแล้วก็ในช่องของ siamsport เนี่ย ผมจะพูดอยู่เสมอว่าไอ้สื่อเนี่ยแม่งเป็นสื่อที่แบบอยากจะเขียนอะไรก็เขียนอะไม่มีความน่าเชื่อถือไม่มีความน่าจะเป็นใดๆอยากจะเขียนเชื่อมโยงใครกับทีมไหนก็เขียนครับเป็นสื่อสองสื่อที่ความน่าเชื่อถือต่ำมากๆดังนั้นเรื่องนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเดี๋ยวจะต้องมี แฟนเนี่ยไปเห็นจากช่องทางอื่นนะแล้วก็จะเกิดเป็นความวิตกกังวลเหมือนกับข่าวของแฟรงกี้เดยอง โรมาโน่ยืนยันบอกว่าของกาบีเนี่ยมันใกล้ที่จะปิดข้อตกลงในการต่อสัญญาแล้วจะขยายเพิ่มจนถึงปี สองพันยี่สิบหก แล้วก็ใส่ค่าฉีกสัญญา หนึ่งพัน ล้านยูโรนะเท่ากับฟาติแล้วก็เปรดี้ จุดนี้คือสิ่งที่ไม่ไม่ต้องวิตกเลยนะครับการต่อสัญญากับเจ้าลิ้นจุกแก้มนะฉายาที่ ผมแล้วก็สื่อต่างประเทศเขาตั้งให้นะครับก็เวลาน้องมันจริงจังเนี่ยมันจะเอาลิ้นจุกแก้มนะก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ดีนะ ทีนี้เรามาดูบทสัมภาษณ์ของมินเกซ่ากันหน่อยครับก็ไปให้สัมภาษณ์กับ สื่อของสเปนเจ้าหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องของความแตกต่างครับในยุคของคูมัน มาเป็นยุคของชาบี มินเกซ่าบอกว่าพูดเรื่องแรกพูดถึงเกมที่จะเจอกับเอสปันยอนก่อนเป็นกาตาลันดาร์บี้นะครับ มินเกซ่าบอกว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่พิเศษเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราที่เติบโตมาจากลามาเซีย เราก็จะได้เล่นเจอกับเอสปันยอนเนี่ยค่อนข้างเยอะมันเป็นแมตช์ที่ยิ่งใหญ่ ในฤดูกาลเพราะว่าเราเนี่ยมักจะเจอกับพวกเขาในเกมสำคัญสำคัญอยู่ตลอดตั้งแต่ตอนที่อยู่กับบาร์ซ่าเบแต่เกมนี้มันเป็นเกมที่แตกต่างและผมก็รู้สึกตื่นเต้นมาก อยากจะช่วยทีมเนี่ยเก็บชัยชนะได้ ผมว่าเกมนี้เนี่ยบางทีอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของฤดูกาลก็ได้เราเนี่ยต้องการไดนามิกที่ดีขึ้น สนามกีฬาจะเต็มไปด้วยแฟนบอลที่เข้ามาสนับสนุน เราเนี่ยต้องเชื่อมโยงผลลัพธ์ที่ดี และก็แสดงให้เห็นว่าเราไม่ใช่ทีมที่อ่อนแอ ผู้เล่นในทีมทุกคนต้องการความเปลี่ยนแปลง เราไม่อยากพบเจอกับบรรยากาศน่าเศร้า แฟนบอลไม่มีความสุข แล้วนั่นน่ะจะทำให้เราแย่ไปด้วย สิ่งต่างๆมันยังไม่สิ้นสุด คุณต้องเปลี่ยนบรรยากาศใหม่ ผมมั่นใจว่าชาบีจะทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีขึ้น เขาเข้ากับทีมได้ดีมาก ทุกคนต่างเชื่อมั่นในสิ่งที่ชาบีพูด และนั่นคือสิ่งสำคัญ ก่อนหน้านี้ทีมไม่มีใครเชื่อมั่นในความคิดของคูมัน และเราเนี่ยพยายามแก้ไขสิ่งต่างๆด้วยตัวเองแล้ว เรารู้ว่าเราทำได้ไม่ดีทั้งในรายบุคคลและโดยภาพรวม แถมเรายังไม่ได้รับความเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำด้วย ผมมั่นใจว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น ผมคิดว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ต้องรอนาน สองถึงสาม เดือน เพื่อดูความเปลี่ยนแปลงเหล่านั้น แต่ผมว่าเราเนี่ย จะเริ่มเห็นสิ่งใหม่ๆตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้เลย นะครับ ก็มินเกซ่าเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับผลกระทบ ในยุคของคูมันนะจากเหตุการณ์ที่แบบยืนตะโกนด่าข้างสนามหรือว่าวิจารณ์ผ่านสื่อ แต่สิ่งหนึ่งเนี่ยคือเขาก็ต้องต้องขอบคุณคูมันด้วยที่เป็นคนผลักดันเขาขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ แต่ผมว่านักเตะเขาก็ไม่ได้แบบโจมตีโดยตรงขนาดนั้นนะ เขาแค่บอกว่าเขาไม่ได้รับความเชื่อมั่นจาก โค้ชหรือว่า แนวความคิดต่างๆมันมันเป็นไปได้ไม่ดีเท่าที่ควรแค่นั้นเองนะครับ ทีนี้พูดถึงชาบีนะหลายคนน่าจะจำกฎสิบข้อที่ชาบีตั้งเอาไว้ มิงเกซ่าก็พูดถึงเรื่องนี้ด้วย เขาบอกว่า จากที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผู้คนนะในทีมเนี่ยเรียกชาบีว่าเป็นจ่า <laughs> อันนี้ตลกมากนะเรียกว่าเป็นจ่า แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้น เขาแค่จัดการทุกอย่างเนี่ยให้มันเป็นระเบียบ กฎที่ชาบีตั้งเนี่ยมันก็เป็นกฎที่ผมอ่ะมีอยู่แล้วตั้งแต่ตอนเป็นเยาวชนแล้วก็ตอนเล่นให้กับบาร์ซ่าเบ แต่จุดที่ต่างเนี่ยคือค่าปรับ มันแพงกว่าตอนที่ผมเป็นเป็นดาวรุ่ง ผมแปลกใจนะที่กฎเหล่านี้เนี่ยมันไม่เคยมีมาก่อน นะนับตั้งแต่ที่เอ่อหลุยส์เอลิเก้เนี่ยอำลาทีมไปแล้วก็เพิ่งมามีอีกครั้งหนึ่งตอนชาบี นะเราก็ต้องเข้าใจด้วยว่าบางทีเนี่ยอาจจะเป็นเพราะการแพร่ระบาดของโควิดหรือเปล่าที่ทำให้สโมสรเนี่ยอารุ่มอล่วยกับนักเตะมากขึ้น จริงๆเนี่ย ชาบีเป็นคนตลกนะเป็นคนพูดอะไรแล้วก็ตลกทุกอย่างเลยเขาแค่เป็นคนที่ต้องการการฝึกซ้อมอย่างหนักแล้วก็ต้องการความเข้มข้นจากทีมอย่างสูงเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของดานนี่ อัลเวสนะครับมิงเกซ่าก็พูดเอาไว้เหมือนกัน เขาบอกว่าเป็นความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมทีมกับอัลเวสเขาเนี่ยนำบรรยากาศที่น่าเหลือเชื่อมาสู่ห้องแต่งตัว เขาเป็นคนที่น่าทึ่งมากๆในวัย สามสิบแปด ปี เขามาพร้อมกับทัศนคติและความคิดแบบนี้ แน่นอนว่าอัลเวสจะช่วยมอบจิตวิญญาณแห่งชัยชนะให้กับทีมชุดนี้ นี่คือสิ่งที่มิงเกซ่าพูด นะครับ ซึ่งพอพูดถึงเรื่องของกฎแล้วนะไม่ใช่แค่มิงเกซ่าคนเดียวที่พูดว่าโอ้โหกฎของชาบีเนี่ย นะคิดค่าปรับค่อนข้างแพง มี คำพูดของเอริกกาเซียด้วยนะครับ คือเขาไปให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางเอ่อ ดี อาร์ บี โอ Sport ซึ่งเดี๋ยวจะตีพิมพ์ฉบับเต็มเนี่ยวันพรุ่งนี้นะ วันนี้มีแค่ออเดิร์ฟก่อนนะ กาเซียเนี่ยบอกว่ากับชาบีเนี่ยผมเห็นสิ่งต่างๆที่เหมือนกับเป๊ปกวาเดีโอล่าแล้วก็หลุยส์เอลิเก้ กาเซียเป็นนักเตะ หนึ่งในไม่กี่คนนะครับที่ได้ร่วมงานกับทั้งเป๊ปแล้วก็เอนริเก้ นะกาเซียบอกว่าชาบีเนี่ยเป็นคนที่เหมาะสมในการเป็นโค้ชให้กับบาร์ซ่าเขาเป็นตำนานของสโมสรแล้วก็มีระดับการฝึกเนี่ยที่เข้มข้นแล้วก็สูงมากๆชาบีแนะนำกฎเกณฑ์บางอย่างแต่สำหรับผมเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าตอนที่ผมอยู่กับแมนซิตี้กับเป๊ปกวาเดีโอล่าเนี่ยผมก็มีกฎเหล่านี้บังคับใช้อยู่แล้วคุณจำเป็นต้องมีระเบียบวินัยอยู่เสมอ ส่วนคูมันสำหรับผมโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคูมันก็ช่วยผมได้เยอะผมมีแต่คำขอบคุณที่อยากจะพูดถึงเขาก็ขอเลี่ยงนะที่จะไม่วิจารณ์ถึงความแตกต่าง นี่คือสิ่งที่นักเตะพูดถึงกฎระเบียบที่เกิดขึ้นในยุคของชาบีดังนั้นสิ่งที่สื่อนำเสนอว่า ในยุคของเอเนสโต บัลเบเด กีเก้เซเตียนมาจนกระทั่งถึงคูมันเนี่ยไม่มีกฎที่ทำให้นักเตะมีความเป็นระเบียบวินัยเลยไม่แปลกทำไมเราถึงเห็นบางคนเที่ยวเตะๆเที่ยวกลางคืนไปปาร์ตี้สังสรรค์หรือว่ามาฝึกซ้อมสายเพราะมันไม่มีกฎข้อบังคับแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในยุคของชาบีซึ่งเราก็คาดหวังนะครับว่ามันจะ มันจะ work มันจะดีขึ้น นะครับอ่ะปิดท้ายเรื่องของตลาดซื้อขายกันนิดนึงครับโอ้โหอันนี้ก็น่าแปลกใจนะกับนักเตะเชลซีอีกแล้วครับล่าสุดเนี่ยเป็นเคราดโรเมโรครับสายข่าวของ อาร์ เอ ซี วัน ซึ่งผมก็ให้ระดับความน่าเชื่อถือเขาอะเบอร์ต้นๆเหมือนกันนะเขารายงานบอกว่าบาร์ซ่าเนี่ยกำลังพยายามทำงานครับเพื่อจะเซ็นสัญญากับอันเดียสคริสเตนเซนกองหลังของเชลซีในซัมเมอร์หน้าในรูปแบบฟรีเอเย่นคือตอนนี้ ผู้เล่นของเชลซีมีหลายคนครับที่กำลังจะหมดสัญญาคริสเตนเซนเป็นหนึ่งในนั้นแล้วก็ยังไม่มีท่าทีว่าจะต่อสัญญาฉบับใหม่ด้วยคือผมไม่แปลกใจว่าทำไมบาร์ซ่าถึงสนใจคริสเตนเซนนะครับเพราะว่าแผนของชาบีเนี่ย อ่า สามสี่สาม คือเขาเล่นหลังสาม แล้วคริสเตนเซ่นเนี่ย มา มาทำผลงานได้ได้ดี คือแต่ก่อนเขาก็เป็นคนที่ผลงานไม่ค่อยได้เปรี้ยงนะครับ แล้วก็เคยมีช่วงที่เชลซีจะทำการขายเขาออกไปด้วยนะ แต่พอมาเป็นโทมัสทูเคิลที่เล่นหลังสามแล้วเนี่ย โอ้โห เหมือนกลับมาแจ้งเกิดใหม่ครับ เล่นเป็นกองหลังตัวกลางแล้วโหแน่นปึกเลยครับ นะ ขนาบข้างฝั่งซ้าย เอ่อ อันโตนิโอ รูดิเกอร์ ฝั่งขวานะ เป็น เอ่อ ใครอ่ะ เป็นลิสเจมหรือว่าเป็น ติโกซิลวา พวกเนี้ยยืนเป็นเซนเตอร์ตัวกลางในแผนหลังสาม แล้วคือแน่นปึก เล่นดีมากๆ ดังนั้นระบบหลังสามของชาบีบางทีเขาอาจจะมองหานักเตะในลักษณะแบบนี้อยู่ นะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับเชลซีเหมือนเดิมครับ เหมือนกับกรณีของเอ่อเซซ่า อัสปิริเกวตาเลยนะ ว่าถ้านักเตะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่ บาร์ซ่าถึงจะมีโอกาสนะครับ แต่ว่าถ้าเชลซีต่อสัญญาก็จบครับ นักเตะก็ไม่ย้ายนะ เพราะว่าบาร์ซ่าไม่ไม่เอาเงินไปลงทุนตรงส่วนนี้อยู่แล้ว ปัจจุบันอายุ ยี่สิบห้า เองครับ อายุยังไม่เยอะด้วย นะครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจนะ แต่ก็ต้องดูท่าทีของฝั่งเชลซีก่อน โอ้โห มีข่าวกับเขาหลายคน มีใครบ้างอะ แวร์เนอร์ พูลิซิตนะ เอ่อ ซีเยก อัสปิลิเกวตา คริสเตนเซน โอ้โห เพียบไปหมดเลย ผู้เล่นเชลซีทั้งนั้น แต่ก็อย่างว่าคือเชลซีเป็นทีมที่ squad depth ค่อนข้างใหญ่นะครับ นักเตะบางคนเขาก็ไม่ happy กับการเป็นตัวสำรอง ก็เริ่มมีความคิดที่จะย้ายทีม อ่ะ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับ ใน ในกรณีของคริสเตนเซนนะ ถ้าได้มาก็โอเคครับ ก็ดีนะ แล้วเขาเป็น เขาเป็นกองหลังที่ รูปร่างสูงอ่ะนะ ร้อย ร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบกว่า ร้อยแปดสิบแปด ร้อยแปดสิบเก้า ประมาณเนี้ย นะครับ อ่ะ นี่คือข่าวที่เอามาฝากในวันนี้ ฝากกด Subscribe ให้กับขวัญลามาเซียด้วยนะครับ จะ เจ็ดหมื่น ซับแล้ว แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์ให้กับคลิปวิดีโอคลิปข่าวช่วงหลังๆนี่ หลายคนนะ support ผมดีมาก ก็ต้องขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ